รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเตรียมเสริมกำลังชายแดนไทยกัมพูชาแล้วครับ โดยในเรื่องนี้มาดูแถลงการของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยหลังจากที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศไทยได้ไปหารือกับกระทรวงกลาโหมทางฝั่งกัมพูชามาแล้วเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยสาระสำคัญของแถลงการนั่นก็คือว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยได้พูดถึงการหารือเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแต่ว่าน่าเสียดายทีเดียวที่ข้อเสนอเพื่อสันติภาพถูกปฏิเสธครับแล้วก็มีการเสริมกำลังทหารซึ่งก็เพิ่มความตึงเครียดมากขึ้นประเทศไทยก็เลยมีความจำเป็นแล้วครับต้องเพิ่มมาตรการและเสริมกำลังตอบโต้ซึ่งประเทศไทยก็ไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยไทยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามอันนี้แผ่นดินไทยเหนือสิ่งอื่นใดครับใครจะมาละเมิดไม่ได้โดยเด็ดขาดครับและพร้อมที่จะปกป้องอย่างเต็มกำลังความสามารถเลยครับจึงได้มีการสนับสนุนกองทัพให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลังและคำนึงถึงชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนชายแดนและที่สำคัญนั่นก็คือว่าประเทศไทยเองไม่รับเขตอำนาจศาลโลกหรือ ICJ มาตั้งแต่ปี 2503 ย้ำกันอีกทีนะครับว่าประเทศไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกหรือ ICJ มาตั้งแต่ปี 2503 แล้วครับพี่น้องและก็ยืนยันว่าประเทศไทยจะใช้ MOU ปี 2543 และการเจรจาแบบทวิภาคีเป็นแนวทางหลักเพื่อเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายนั้นปรับกำลังกลับที่ตั้งเหมือนเดิมเหมือนกับปี 2567 กลับไปที่ตั้งเหมือนปีนั้นแหละครับเพื่อคลี่คลายสถานการณ์และก็ไม่เห็นด้วยครับกับการรุกล้ำอธิปไตยซึ่งประเทศไทยเองก็พร้อมเต็ม 1,000,000%ครับที่จะปกป้องประเทศอย่างถึงที่สุดเลยทีเดียวครับ